เอาดึงแรงๆ ดึงแรงๆ อินเตอร์ เธอต้องสู้ฝั่งนี้ เธอดึงไป ดึงไป
อย่าล้ม เฟส อย่าล้ม
เอาดึง ดึง เอาดึงแรงๆ ดึงแรงๆ ดึง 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 เฟส เฟส ไม่ใช่ดึงข้างๆ เฟสต้องดึงถอยหลัง ถอยหลังไปปาน ไม่ใช่ดึงข้างๆ ถอยหลังไปอย่างนี้ เวลาจับเชือกอะ จับอย่างนี้ เออ แล้วก็ถอยหลังไป ดึง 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 ดึงสู้กับฝั่งนี้ เฟสอะทำเชือกล้ม เอาดึง เอาเร็วเร็ว ออกแรงหน่อย เอาดึง ออกแรง ดึงมา ดึง ดึง ดึงออก ดึงออกข้างๆ อีกแล้ว เอาดึง เอา เอา ออกแรงหน่อย
อย่าโยก อย่าโยก
เออ เอาดึงแรงๆ อินเตอร์ ดึงถอยไป ดึงถอยไป อินเตอร์ก็มองคู่ต่อสู้สิ มองต้นไม้หน่อย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ต้นไม้จะล้ม เอาเร็วๆ ทำยังไงต้นไม้จะล้ม เร็วๆ ปานดึงออกข้างๆ อีกแล้ว ปานดึงไปข้างหลังนู่น ถอยหลังไป ดึง
นิว ดึงดีๆ นิว ไม่งั้นไม่ได้ไปเที่ยวกับเขานะ เห็นไหม สองคนเนี่ย
ไปเร็ว ไปดึงเชือกกับเพื่อนเร็ว
เหนื่อยยัง